Bro. เหนื่อยมาก ไม่อยากเล่นเน็ตเร็วแล้วเบื่อ ลืมนำเกม เล่นเน็ตเร็วฉันเกิด ไปกันต่อ เอาแล้วก็ ครับครับ เฮ้ยฉันได้เอ๊ะนี่มา หรือเปล่า ชิวฉันมาชิวไหนต้องมาเนี่ย โอ้อย่าแกล้งฉันอย่าแกล้งฉัน อย่าแกล้งฉันเลยนะทุกคน ฉันเพิ่งได้คาร์ดใหม่มาก็คือคาร์ด โอ้ฉันโดนตุยตูดฉันโดนฉันโดนฉันโดนตุยตูดทุกคนช่วยด้วยฉันโดนตุยตูด โอเคมาแล้วกัน โอเค โอเคโอเคโอเค เจนก่อนเจนก่อน โอ้ คนดูโคตรเจนดูสิ เจนนะเจน อ้าวคนดูห้าคนแล้วเหรอเนี่ยฉันเพิ่งรู้เนี่ย เกมฉันเปิดเสียงอยู่ เปิดเสียงเกมดีกว่าเกมมันจะได้ เสียงเข้าวะ เยอะมากเลย โอเค น่าจะได้แหละ โอ้ my god เสียงสะท้อน เข้าวีแบบ ต้องเล่นในวี โอ้ เสียงเปลี่ยนอีกแล้ว ไม่เสียง ครับ Good boy เดี๋ยวดูทิ้ง ฟังคนเรียบร้อย เสียง มาม่า good boy เหมือนเสียงจะไม่ออกหรือเปล่า เสียงออกหรือเปล่านะ โอเค เหมือนเสียงจะไม่ออก เปล่า โอเค เสียงออกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ฉันจะมาเล่น Dead Rails กันนะ ก่อนอื่นฉันขอซื้อคาร์ดใหม่ก่อน ฉันขอซื้อ เอาเอาเอาแหลกแหลก ขอซื้อคาร์ดแป๊บนึงนะครับ คลาสอะไรดี เป็นคลาสนี้ไหมหรือว่าคลาสนี้หรือว่าคลาสนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้มีแค่สองคลาสเอง คลาส werewolf กับอันเนี้ยคลาสใหม่น่ะ อ๋อ bug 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 อ๋อ เอาโดนเกลียนโอ เค ทำแล้วครับทำแล้วครับเคล็ดลับทำแล้ว นี่เลยนะ เคล็ดลับทำหมดแล้ว เฮ้ยอ๋อ quest อ๋อ quest ไปดูก่อน น่าจะยังทำไม่หมดนะถ้าเกิดเป็นตรงเนี้ย หรือเปล่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ฉันยังไม่ทำ quest ฉันโคตรกากเลย โอ้ สไปซี่ เหลือ quest แล้วมั้งเนี่ยอยากได้โอเคฉันอยากได้อันนี้ โอ้โห แต่ละ quest โคตรยาก ใครอะ ใครนะคุณเหลี่ยม โอ้เอาละเอาแหลกแหลกแหลกเอาแหลกโอ้ฉันแหลกโอเค ดีมาก ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเดี๋ยว เล่นอะไรก็ได้เล่นแบบเล่นชิวๆ อยากอยากดู Skibidi Toilet ตอนใหม่แล้วทุกคน ฉันอยากดูดบดบ yes yes ตอนใหม่ โอเค หาคลาสที่มันดีๆก่อนละกันนะ ฉันว่าคลาส คลาสไหนดีครับ ทุกคนบอกหน่อย เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ werewolf ไหมหรือว่า ไอ้นี่ดี ฉันใส่คลาส werewolf ไปก่อนละกันนะ โอเค เรามาเล่นกันเลยทุกคน ตามฉันมา ตามฉันมา อ๋อแหลกแหลกอ๋อมันเมื่อกี้มันแหลกอะโอ้โห เกมมันโคตรแหลก โอเค เล่นโหมดไหนดี Nightmare ดีกว่า ท้าทายดี มาเร็วทุกคนเรามาเล่นโหมด Nightmare ดีกว่า เดี๋ยวผมเล่นถึงวัน สิบเอ็ดโมงแล้วก็ จะไปดู Skibidi Toilet ตอนใหม่นะครับ เกมอย่า bug นะครับขอร้อง ขอร้องละ เกมอย่า bug นะขอร้องขอร้องละเพื่อนเฮ้ยเกมไม่ bug รอบนี้โคตรดี ฉันว่าฉันต้อง ขายนี่ก่อน อ่ะขายไปขายไปโอเค ก็วันนี้ภารกิจก็คือจะผ่านด่านนี้ให้ได้นะครับ ไม่ผ่านก็ ไม่รู้จะพูดอะไร โอ้ โอเค โอเคเงินไม่พอ เก็บเลย แล้วนี่แหละ สามสิบห้า เปลี่ยนชื่อรีเวอร์เลอร์ โอเค โอเค ฉันว่าฉันซื้อนี่แหละ ฉันซื้อเลยกว่าอันนี้อันนี้ โอเค เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ อุ้ยตกใจ เปิดเสียงในเกมนะครับ เรียบร้อย ฉันได้แล้วฉันได้แล้วฉันได้แล้ว มันมีเจ็บคอไหมอันนี้ไม่อยากพูดเยอะเลย โอ้ ฉันรู้ว่าดูต้อง นี่คนเดียวกัน โอ้ ชื่ออาร์ตครับชื่ออาร์ตชื่ออาร์ต โอเคเราไปไหนดีอ๋อเฮ้ยเอ้ามันเกมมันเป็นอย่างงี้ อุ้ยทำไมมัน อ๋อลง ที่สูงมุดอย่างเร็ว ฉันฉันได้แล้วฉันได้ โอ้ เกมนี้เป็นเกมที่น่า เล่นเกมไม่น่าเกลียด ฉันแค่อยากเป็นคนที่เธอไม่รู้จัก เอ เอฟ เค อยาก ไปกันต่อเด้อ โอเค วันนี้ขี้เกียจเล่นมาก โอ้ยไม่อยากสตรีมแล้วฉันเหนื่อย